ว่าไปครับผม เขาจะเอาวอลเลนได้ซื้อครับ เขาจะเอาวอลหยอก กางเกงขาวในตำนานมาอีกแล้ว
ข่าววะ เป็นห้องเพลงยังกับว่ากันนี่ไอ้สิ
บานุ ร้องไห้ทำไมเพิ่นว่า ซ้ำนั่นล่ะ
เสียกันนะ รักประคมไอซิดน้ำเนเด้อโอ้ยผมมารักคุณก็รักเอาเองครับ แม่นว่าครับไอซิด
แม่น
ผมมารักใครเจ้าก็รักเอาเอง
นี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะไปแจกผ้าห่มกัน
มันไม่มาครับน้องมันนอน
แจกผ้าห่มให้ผู้สูงอายุบ้านกกอก อืมอันนี้นึกว่า ครับ เพื่อนก็มาเฝ้าเนาะ <laughs> ใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว องค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับผม ความคืบหน้าก็ใกล้เสร็จแล้ว ลุงแกก็มาตรวจงาน ทั้งวัน แกก็มาตรวจทุกวันนะครับ ลุงติดเกตไป
หือ
ลุงติดเกตพญานาคไป
ยังครับ
โอ้เดี๋ยวผมผมก็ว่าสิถ่ายติดเป็นคนสุดท้าย สิได้ว่าแล้วย้อนผม
อืม
<laughs>
ยัง แก้นึงว่าหาย
เพลงไหนครับ
แล้วสกัดออกมาเนี่ยมัน มันใหญ่อยู่
อ๋อใหญ่ โอ้ละเอ่อลำตัวบ่บ่เสมอกันบ่
อืม
วงนี้เด้อ
โอ้มันใหญ่ไป ข้างนี้คือจะโบกขึ้นขึ้น
อืม
เป็นปกติ มันสกัดออกได้มั้ง
อืม
แต่สกัดออกไปนี่ไม่เก่าหรอกยังแง่มันใหญ่
บ่ด้านด้านบนบ่ครับลุง
อืม
บ่คอด้านบนกับ เซาะท้องอีกจักหน่อย
แต่ว่าแต่ว่า มันก็ มันเป็นกีบล่างอะนะ
ครับ
ขึ้นล่างท้องล่างก็สิรับกันไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าแม่มึงยังไงก็ยังปุ่งออกอยู่
<laughs>
จอยมันเป็นหม่องโคก ต้องเฮ็ดตรงนี้
ตรงโค้งมาในโค้งโค้งทั้งพุ่น
ต้องเฮ็ดมันใหญ่ ตรงตรงเล็กเส้นตรงตัวตั้ง เฮ็ดมันเฮ็ดมันใหญ่ออกอีก ถ้าจะแน่มึงแม่งคือยัง
ครับคือยังถ่องแบบว่าถ่องปอง
อืม อะไรก็คือ
ครับผมคือถ่องปองแต่ว่า แต่ว่าถ้าเบิ่งรวมๆแล้วมันก็มันก็บ่ได้นั่นเลยลุงถ้าเราเบิ่งทางผีก็บ่แต่ว่า ศาลมันสิสูงซื่อๆ ศาลเอ้ยศาลศาลศาลมันสิสูงซื่อๆศาลหลังอะ เบิ่งเบิ่งหม้องนี้เท่ากันอยู่เด้
ใหญ่ คือเก่าอยู่
อ๋อๆ
ใหญ่คือเก่าตรงนั้นหน่อยลง มันหน่อยลง หน่อยมันต้องขยายมาเพราะว่าจริงๆมันต้อง
ครับผม
บาลานซ์ออก
ต้อง อ๋อ นี่เหรอ
ผมจะรับ
อ๋อ โบกโบกรับขึ้นอีกแม่นบ่ครับ ก็สิเสมอ
หน่อยอยู่มองนี่นะเพิ่นสกัดออกพอแล้วมัน มันจะส่ง สกัด มีหม่องเดียวแหละที่มัน ที่มันสะดุดเลย
คือจั่ง คือจั่งคือจั่งท้องบวมเลย
อืมเท่านี้เนี่ยมันนี่ เท่านี้ยังโอเคนะมีหน่อย
ครับผม
ตัวตัวนั้นยังก็โอเคมันก็ล็อกมันก็ balance มาเรื่อยๆไป
บาลันซ์มาได้
โอเค บุกขึ้นมานี่มันใหญ่ อาจจะใส่กรอบอยู่ กรอบใหญ่อยู่พุ่น ว่าเกินเนี่ย ต้องก็ต้องแก้ไขด้วยกัน
โบกโบกรับบ่
อืมตะข่ายแปะอีกแล้วบุกครับ ข่ายยึด แต่ตะข่ายเพิ่นแก้เพิ่นแก้ให้ได้อยู่แล้วจอยมันมีปัญหา
ครับผม
ปู่บ่ ปู่บอกตรงไหนมันบ่แก้ก็ต้องแก้ เพราะผมเนี่ยมันมันก็ใหญ่นะ
<laughs>
มันก็ดีตรงนี้แต่ว่าทางนี้นะ แม่ทางนี้นะโอเคอยู่
ทางนี้มันเป็นช่วงรับเด้ครับลุงพ่อพ่อพ่อโค้งพ่อแบบนี้โค้งเพิ่นว่าโค้งไป
นั่นเลยนั่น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 มันกุ้ง
อ่า โค้งเพิ่นว่าโค้ง
มันกุ้งกิ่วอยู่ฮะ
อ่ามันจะมีพ่อบางนี่โค้งแม่นบ่บางนี่โค้งไปทางพุ่นก็เลยป่องไง